ดาวน้อยและยายคำ ตื่นเช้าเข้าครัว กลับพบว่ากระบุงใส่ข้าวเปลือก มีแต่ความว่างเปล่า ทั้งคู่เดินไปดูตู้ใส่ข้าวเปลือก มีข้าวเปลือกเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย ยายจ๋า ข้าวเราหายหมดเลย ยายคำไอเบาๆ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเราคงหาทางได้ ดาวน้อยถือขันไปขอข้าว จากเพื่อนบ้าน แต่ทุกคนบอกว่า ตัวเองก็ไม่พอ เธอยกมือไหว้ทุกบ้านด้วยรอยยิ้ม ไม่เป็นไรจ้าหนูเข้าใจ ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ดาวน้อยทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ ด้วยความเศร้าใจ ครู่ต่อมา ดาวรีบเช็ดน้ำตา และลุกขึ้นเดินกลับบ้าน เมื่อกลับมาบ้าน ดาวน้อยเห็นยายคำหลับอยู่บนแคร่ไม้ เธอค่อยๆห่มผ้าให้ ยายไม่ต้องห่วงนะ ดาวจะไม่ปล่อยให้เราหิวแน่ เย็นวันนั้น ดาวน้อยนั่งอยู่ที่คันนา เธอเหม่อมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีจากทองเป็นม่วง
หิวจังเลย เมื่อไหร่จะได้กินนะ
ยายยังไม่ได้กินอะไรเลย ต้องมีวิธีสิ ต้องมีสักทางที่เราจะไม่อดข้าว เธอมองรวงข้าวในนา คิดในใจว่าจะเกี่ยวมาสักกำหนึ่งดีไหม แต่เธอก็ลังเล เพราะนานั้นเป็นของลุงดำ เพื่อนบ้านที่ยากจนพอๆกัน กลางคืน ดาวน้อยแอบเดินออกไปกลางนา เธอถือไฟฉายอันเล็กๆ เดินผ่านทุ่งข้าวที่สั่นไหวในความมืด เสียงกบร้องอยู่รอบตัว ความกลัวแผ่ซ่าน แต่เธอไม่กลับ เพราะใจเธอมีเพียงคำว่า ยายต้องได้กินข้าว เธอค่อยๆ เดินไปขอความช่วยเหลือจากลุงเผือก ชาวนาข้างบ้านที่ใจดี ลุงจ๋า ข้าวในกระบุงบ้านหนูหายหมดเลย หนูอยากขอยืมข้าวให้ยายสักถ้วย ลุงเผือกมองเด็กตัวเล็กๆ ที่ยืนกำลังสั่น แล้วตอบด้วยรอยยิ้ม ลุงไม่มีเยอะหรอกลูก แต่แบ่งให้ได้เท่าที่มี ดาวน้อยอุ้มข้าวถ้วยเล็กๆกลับบ้าน แสงจันทร์ส่องใบหน้าเธอที่เปื้อนเหงื่อ และน้ำตา ข้าวในถ้วยสั่นไปตามจังหวะก้าวเท้า แต่รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้น ข้าวถ้วยนี้ จะทำให้ยายยิ้มได้แน่ๆ เมื่อถึงบ้าน ดาวน้อยรีบต้มข้าวต้มให้ยาย ยายตื่นขึ้นมาเห็นข้าวต้มร้อนๆในชาม ลูกไปเอามาจากไหนจ๊ะ ดาวน้อยตอบเบาๆ ลุงเผือกให้มาจ้ะ หนูสัญญาว่าจะไปช่วยลุงเกี่ยวข้าวตอบแทน